กลับดูสวยงาม โชคดีมีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน
ถ้าเรามี500วันที่จะประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เป็นเหมือนครึ่งทาง ที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดี คืออะไรวะกิฟ
เราตัดสินใจแล้วอะ ว่าเราจะเลิกเล่นดนตรี
คืออะไรวะ
คือมันเป็นจริงไม่ได้อะ มันเป็นได้แค่อาชีพในฝัน
มันเชี่ยอะไรวะ เมื่อกี้ไม่ได้มีความสุขจริงเหรอ ไอ้ดนตรีนี่ไม่ใช่ของจริงเหรอ คนดูเมื่อกี้เป็นความฝันเหรอ และดนตรีนี่ไม่ใช่ไงที่เป็นความฝันแกแต่เด็กอะ
ใช่ แล้วมันเป็นความจริงไม่ได้ไง เราไม่อยากเป็นเหมือนพ่อเรา เรารู้อยู่แล้วเราเห็นแล้วมันจบยังไงอะ เราไม่อยากเป็นแบบนั้นเว้ย แต่ที่จัดการอะไรไม่ได้เลยอะ
ก็เลยกลัวแล้วจะทิ้งแม่งทุกอย่างอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ที่ทำมากิฟ ไอ้ที่ซ้อมมาทั้งหมดที่เราทำด้วยกันมาทั้งหมดนี่คืออะไรวะ
แกทำต่อคนเดียวได้ปะวะ
เราคิดมาตลอดด้วย ว่าแกไม่เป็นคนจริงจัง แต่ที่เห็นนี่แม่งไม่ใช่เลยวะ สุดท้ายเงินแม่งก็ซื้อความฝันก็ได้เหมือนที่หัวมันดูถูกเลยอะกิฟ
เรายอมรับแบบนั้นก็ได้ จะด่าว่าเราขี้แพ้ก็ได้ ด่าไปเลย พ่อแกรวยนี่ แกมีทางเลือกเยอะแยะนี่ เรายอมแพ้ตอนเนี้ย ดีกว่าต้องไปแพ้ตอนที่แม่งไม่เหลืออะไรเลยอะจะด่าอะไรก็ด่ามาเลย
เราไม่เหมือนไม่รู้จักแกเลยอะกิฟ กิฟที่เรารู้จักไม่ใช่คนอย่างนี้ว่ะ
อืม มึงคิดไปเองปะว่ามึงรู้จักกูอะ
เวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้น